หลบไปหน่อยก็แล้วกันคุยคนที่สบายใจถ้าเรามีทุกข์อยู่อย่าอยู่คนเดียว และสิ่งสำคัญนะครับก็ไปผ่อนคลายบ้างนะกับการออกกำลังกายเห็นโน่นเห็นนี่นี่มันช่วยได้นะ ก็ลองดูบางทีเราเครียดๆอย่างน้องอีกเนี่ยปั่นจักรยานเก่งอยู่แล้วเนี่ยเอาวันไหนเครียดๆปั่นสัก3 รอบเดี๋ยวก็หายเครียด
ใครคิดว่าปั่นจักรยานเหงื่อไม่ออก
ออกเอาสิโอ้ร้อน
ออก ออกตามรูขุม
และอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามันทำให้ โดยผู้ชายที่มักจะมีโรคเกี่ยวกับต่อมลูกหมากช่วยได้นะเขาบอกทำไมคนเอ๊ะทำไมคนอายุมากแล้วเขาไม่ปั่นจักรยานคนรวยๆมันก็โรคนี้ก็เห็นไหมบางทีมีรถเก๋งขับลงท้ายมาก็ยังไปปั่นจักรยานอยู่นะ เห็นช่วยได้แล้วก็เขาบอกว่ามันยืดเส้นยืดสายตรงบริเวณส่วนร่างกายของเราด้วย
ช่วยได้ เคยได้ยินจากเจทุกวัน
อย่างว่าแต่ว่าบางทีถ้ามันเป็นแล้วมันถ้าป้องกันได้หลายทางดีกว่า ทางอาหารการกินแล้วก็การออกกำลังกายนี่ถือว่ามีผลดีสิ่งสำคัญนะครับผู้ที่สวสูงวัยอายุมาก บางทีเขาเรียกว่าอะไรนะไอ โยคะนี่น่าจะช่วยได้ดีนะ
โยคะนี่ดีมาก
เพราะว่าไม่จำเป็นต้องไปพื้นที่ไกลใช่ไหมอยู่บ้านเราก็เล่นได้อยู่บนที่นอนนี่ได้เลยแหละนะ
สมาธิ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ถ้าเล่นไม่เป็นมันมีใน YouTube มีท่านะท่าอย่างนี้จะปวดตรงนั้นหาย ปวดแขนปวดขานี่แม้คนเราส่วนใหญ่สวสูงวัยปวดแขนปวดขานี่ของคู่กันจริงๆ ปวดแขนปวดขาปวดหลังนี่แหม มันค่อนข้างจะ มักจะเกิดขึ้นถ้าบอกว่ายืดเส้นยืดสายเพราะบางทีเรานอนอยู่ท่าเดียวหรือไม่เราไม่ยืดเส้นยืดสายมันจะตึงเขาว่าเส้นมันยึดอะไรเขาว่ากันมานะแต่คงจะเป็นอย่างที่ว่าจริงๆแหละ เพราะสังเกตดูเขาจะมีคนหลายคนพวกดาราที่เขาเห็น เขาชอบเล่นแล้วเราไม่ใช่ชื่นชมดารานะเห็นเขาเล่นแล้วดูเหมือนเขาก็อายุยืนดูร่างกายเขาก็ดูแข็งแรง คนที่ร่างกายแข็งแรงจะเดินจะเหินจะไปไหนมาไหนมันก็จะคล่องตัวขึ้น ไม่เบื่อไม่ซึมไม่เศร้าอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้นะครับอย่างน้อยก็ ดูแลตัวเองก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าอายุมากไม่ใช่ว่าออกกำลังกายก็คงจะไม่ถูกเราก็หาท่าที่มันง่ายสำหรับเราก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็ช่วงนี้ก็คงเป็นช่วงท้ายรายการครับรายการรอบบ้านเมืองหนองบัวทางสวทหนองบัวลำพู FM 97.25 วันนี้ผมสุภชัยสิบโมลาไปก่อนครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ